หลังจากที่เราได้รู้จักอะโวคาโดมาพอประมาณแล้วนะคะนะคะทั้งในเรื่องของ ที่มาว่ามาจาก ไหน แล้วก็ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามา คุยกันถึงเรื่อง อวิธีการ ปอกอะโวคาโดอย่างไรให้ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุดค่ะ นะคะข้อหนึ่งก็คือผ่าครึ่งโดยใช้มีดกดตามแนวยาว จนมีดติดเมล็ดแล้วดันมีดออกไปรอบๆค่ะ ข้อสองนะคะ ใช้มือบิดอะโวคาโดให้เนื้อหลุดออกจากกันค่ะ ข้อสามใช้สันมีด สับบนเมล็ดเบาๆ ให้มีดติดเมล็ด แล้วบิดมีดให้เมล็ดหลุดติดมีดออกมาค่ะ ข้อสี่ผ่าครึ่งเนื้ออะโวคาโดอีกครั้งค่ะ ข้อห้าใช้มือดึงเปลือกอะโวคาโดออกมาแทนการใช้ช้อนขูดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเก็บอะโวคาโดอย่างไรไม่ให้ดำนะคะ ถึงแม้ว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นบางทีก็อาจทำให้มีสีเนื้อ ของอะโวคาโดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำได้นะคะเพราะเนื้อผลไม้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ที่เกิดจากสารประกอบที่มีอยู่ในอะโวคาโดที่เรียกว่าฟีนอลเจอกับอากาศนะคะ กลายเป็นสารประกอบที่มีชื่อว่าควิโนนเมื่อควิโนนจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้นก็จะเกิดเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินนั่นเองนะคะ วิธีเก็บอะโวคาโดไม่ให้เปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำทำได้ดังนี้นะคะ อ่านะคะข้อหนึ่งบีบมะนาวลงไปเคลือบบนเนื้ออะโวคาโดให้ทั่วค่ะข้อสองนำไปใส่กล่องหรือถุงเก็บสุญญากาศแล้วแช่ตู้เย็นค่ะ ข้อควรระวังนะคะอย่าทานเกินวันละหนึ่งลูกนะคะเหมือนที่เคยบอกเพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะคะ หลายคนเลือกทานอะโวคาโดในช่วงที่ต้องการคุมน้ำหนัก อ่า ลองดูก็ได้นะคะสำหรับท่านที่อยู่ในช่วงของการควบคุมน้ำหนักนะคะ อ่าสำหรับข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะเราก็ได้มาจาก สนุกเฮลนะคะทุกคน นะคะใครบ้างเอ่ยที่ชอบทานอะโวคาโดนะคะหรือใครบ้างที่ อยากดูแลผิวพรรณให้ดีนะคะ ให้ดูมีออร่าสดชื่นนะคะ มีชีวิตชีวานะคะไม่แห้งกร้านนะคะก็รับประทานอะโวคาโดตามที่คลิปก่อนๆที่คุณมัซีเคยนำเสนอไว้นะคะ ทุกคน ลองทานอะโวอะโวคาโดกันดูนะคะจะได้สวยวันสวยคืนค่ะ